ล่องเรือสุดหรูกลางแม่น้ำเจ้าพระยากับ Wonderful Pearl
เราจะขึ้นเรือลำนี้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้เราก็ให้พี่ช่างนะคะมาแต่งหน้าถึงบ้าน แต่งเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่โรงแรม River City พอมาถึงนะคะก็เจอพี่ๆ influ เยอะแยะมากมายเลย
บ่อยๆนะ
ลงทะเบียนกันเรียบร้อยเราก็เข้ามาที่ gate สอง
เนี่ยถ้าลุงหาเมียนะลุงต้องหาเมียที่แบบถ่ายกล้องให้ลุงด้วยด้วย ใครก็ได้ที่ถ่ายกล้องเป็นนะ ได้หมด
โอเค
ไป
พอเข้ามาถึงนะคะพนักงานก็ต้อนรับกันเป็นอย่างดี และนี่ก็คือครั้งแรกของพวกเรา
ไม่เคยมาเลยอ่ะ
อาหารคือละลานตาแบบสุดๆไปเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาขึ้นเรือสุดหรู
ดีค่ะดี
เธอฉันหิวข้าวแล้วอะ คือว่าอยากกินทุกอย่างอ่ะ นี่ก็ถือว่าเยอะนะ จริงๆเอาแค่ทีละชิ้นทีละชิ้นพอแล้ว ปูเราต้องเอาหลายตัวหน่อย แล้วไม่หมด ของฉันพอแล้ว ถ้าถ้าเยอะกว่านี้ไม่ไหว
น่าถ่ายหน้าเธอมากเลยเมื่อกี้
เขาบอกว่าซุปเห็ดที่นี่คือไม่เหมือนที่ไหน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แมวมาเพิ่มด่วน แมวมาเพิ่มด่วนเลย จานนี้ทุกคนคิดว่ามันจะหมดไหม ขนาดเอาอย่างละนิดละหน่อยแล้วนะเต็มจาน
ยอด
Demon King of
ต้อนรับทุกคนนะคะที่ให้เกียรติมาในงานนี้นะคะของ
ให้การท่องเที่ยวของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยดังไกลไปทั่วโลก
โอเคครับ สวยมากครับทุกคน
อายุเจ็ดสิบผมนี่สี่สิบกว่านี่
เห็นหน้าค่าตา ข่าวบันเทิงนะคะแล้วแล้วก็ทำ
โอเค โอ้โห
อย่าสองช็อตเลยนะเนี่ย